อียิปต์โบราณเป็นอารยธรรมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเต็มไปด้วยความลึกลับมากมายตั้งแต่พีระมิดอันยิ่งใหญ่ไปจนถึงตำนานของฟาโรห์และเทพเจ้า ชาวอียิปต์โบราณได้ทิ้งร่องรอยแห่งความยิ่งใหญ่ไว้มากมายให้กับโลกสมัยใหม่ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเรื่องราวที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความลับ 10 อันดับของอียิปต์โบราณ ที่ทำให้นักวิจัยและนักโบราณคดีทั่วโลกต้องทึ่งและยังคงเป็นปริศนาแม้จนถึงทุกวันนี้ พีระมิดแห่งกิซ่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณที่ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันการสร้างพีระมิดเหล่านี้เป็นปริศนาที่ทำให้นักวิชาการทั่วโลกสงสัยมาหลายศตวรรษโดยเฉพาะพีระมิดขนาดมหึมาเช่นพีระมิดของฟาโรห์คูฟูที่สูงถึง 146 เมตรและก่อสร้างจากหินขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักหลายตัน ทฤษฎีมากมายถูกเสนอขึ้นมาเพื่ออธิบายว่าชาวอียิปต์โบราณใช้วิธีใดในการสร้างพีระมิดเช่นการใช้ทางลาดในการขนย้ายหิน หรือการใช้ระบบรอกและล้อเพื่อช่วยยกหินขึ้นสู่ระดับสูงแต่นักวิจัยยังคงไม่สามารถยืนยันได้ว่าวิธีใดเป็นวิธีที่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีปริศนาเกี่ยวกับความแม่นยำของการก่อสร้างพีระมิด พีระมิดถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันโดยที่สี่ด้านของพีระมิดมีความเท่ากันเกือบสมบูรณ์แบบและหันไปทางทิศทั้งสี่อย่างถูกต้องแม่นยำมาก การก่อสร้างในลักษณะนี้เป็นความท้าทายอย่างมากแม้ในยุคปัจจุบันที่เรามีทั้งกล้องและเครื่องมือวัดที่ล้ำสมัยแต่ชาวอียิปต์โบราณกลับสามารถทำได้โดยปราศจากเทคโนโลยีเหล่านี้ ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าพวกเขาอาจมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีที่เราไม่รู้จัก แม้จะมีการค้นพบหลายอย่างเกี่ยวกับพีระมิดแต่การสร้างพีระมิดแห่งกิซ่ายังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ นักโบราณคดีและวิศวกรยังคงทำงานร่วมกันเพื่อไขความลับ และหวังว่าวันหนึ่งเราจะเข้าใจวิธีการที่ชาวอียิปต์โบราณใช้ในการสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่นี้ ตำนานเกี่ยวกับคำสาปของฟาโรห์เป็นอีกหนึ่งความลับที่ยังคงทำให้ผู้คนหวาดกลัวและสงสัยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังจากการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนในปี 1922 โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์สุสานของตุตันคามุนเป็นสุสานที่สมบูรณ์และยังไม่ได้ถูกปล้นเหมือนสุสานของฟาโรห์คนอื่นๆภายในสุสานมีสมบัติล้ำค่ามากมายแต่ความตื่นเต้นกลับกลายเป็นความกลัวเมื่อมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขุดค้น หนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือการเสียชีวิตของลอร์ดคาร์นาวอนผู้สนับสนุนทางการเงินในการขุดค้น เขาเสียชีวิตจากการติดเชื้อในเลือดเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่สุสานถูกเปิดซึ่งทำให้เกิดคำกล่าวถึงคำสาปของฟาโรห์ว่าผู้ที่รบกวนสุสานจะต้องพบกับความตายอย่างลึกลับ เรื่องนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลกและการเสียชีวิตอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผู้เข้าร่วมในการขุดค้นยิ่งทำให้คำสาปนี้ถูกเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ดังกล่าว แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายคำสาปนี้ในเชิงวิทยาศาสตร์เช่นการติดเชื้อจากเชื้อราที่อยู่ในสุสานเป็นเวลานานแต่ตำนานคำสาปของฟาโรห์ยังคงเป็นความลับที่คนทั่วโลกสนใจและยังไม่มีการพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าคำสาปนี้เป็นเพียงความเชื่อหรือเป็นเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความลึกลับของอียิปต์โบราณ สฟิงซ์แห่งกิซ่าหนึ่งในอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโบราณ ตั้งอยู่เคียงข้างพีระมิดแห่งกิซ่ารูปสลักของสฟิงซ์ที่มีลักษณะเป็นร่างสิงโตและหัวของมนุษย์ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในวงการนักโบราณคดีและนักวิจัยว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไร นอกจากจะมีขนาดใหญ่และความซับซ้อนในการแกะสลักจากหินธรรมชาติแล้ว ยังมีตำนานที่น่าสนใจเกี่ยวกับห้องลับที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานของสฟิงซ์ หลายทฤษฎีเชื่อว่ามีห้องลับหรือโพรงที่ซ่อนอยู่ใต้สฟิงซ์ซึ่งอาจเก็บรักษาความรู้โบราณหรือสมบัติล้ำค่าที่ถูกปิดบังไว้จากโลกภายนอกนักวิจัยบางคนได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นการสแกนด้วยคลื่นความถี่ต่ำเพื่อตรวจสอบพื้นที่ใต้ฐานของสฟิงซ์และพบว่ามีโพรงที่ยังไม่ได้ถูกสำรวจ แม้ว่าจะยังไม่มีการค้นพบห้องลับอย่างเป็นทางการแต่การศึกษาเหล่านี้ได้จุดประกายความหวังว่าวันหนึ่งเราอาจค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ใต้สฟิงซ์ ซึ่งอาจเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์โบราณที่ยังไม่ถูกค้นพบ หรือแม้กระทั่งความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีโบราณที่เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อน ฟาโรห์ตุตันคามุนอาจไม่ได้เป็นฟาโรห์ที่ครองราชย์ยาวนานหรือทำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในอียิปต์โบราณ แต่การค้นพบสุสานของเขาในปี 1922 ได้เปลี่ยนแปลงวงการโบราณคดีและทัศนคติของโลกที่มีต่ออียิปต์โบราณไปอย่างมาก สุสานของตุตันคามุนที่ถูกค้นพบในหุบเขากษัตริย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่ามหาศาล แต่ยังเต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าที่ช่วยเปิดเผยความมั่งคั่งและความเชื่อที่ชาวอียิปต์มีต่อชีวิตหลังความตาย การค้นพบสุสานของตุตันคามุนโดยฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ทำให้เกิดความตื่นเต้นทั่วโลกเนื่องจากสุสานแห่งนี้ไม่ถูกปล้นเหมือนกับสุสานของฟาโรห์หลายองค์ที่ถูกค้นพบก่อนหน้านั้น สุสานของตุตันคามุนจึงเป็นแหล่งข้อมูลที่เต็มไปด้วยวัตถุโบราณสมบัติที่หายากและการจัดเก็บที่สะท้อนถึงพิธีกรรมทางศาสนาของชาวอียิปต์โบราณได้อย่างชัดเจน ซึ่งสิ่งที่พบในสุสานนี้ไม่ใช่เพียงแค่โลงศพและมัมมี่ของฟาโรห์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันและวัตถุที่ถูกนำมาเพื่อให้ฟาโรห์ใช้ในชีวิตหลังความตายตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ ในสุสานของตุตันคามุนพบหน้ากากทองคำซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของฟาโรห์ หน้ากากนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตด้วยทองคำบริสุทธิ์และฝังด้วยอัญมณีล้ำค่าซึ่งแสดงให้เห็นถึงฝีมือในการสร้างงานศิลปะและความสำคัญของพิธีกรรมทางศาสนาที่ชาวอียิปต์มอบให้กับฟาโรห์ผู้ครองราชย์ นอกจากหน้ากากทองคำแล้วยังมีโลงศพทองคำที่บรรจุมัมมี่ของตุตันคามุนซึ่งโลงศพเหล่านี้ถูกจัดวางอย่างซับซ้อนโดยมีโลงศพซ้อนกันหลายชั้นเพื่อป้องกันร่างกายของฟาโรห์จากการถูกทำลาย สิ่งที่ทำให้สุสานของตุตันคามุนพิเศษเป็นอย่างมากคือการที่นักโบราณคดีค้นพบวัตถุโบราณจำนวนมากที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณอย่างชัดเจน ตั้งแต่เก้าอี้บัลลังก์ รถม้าศึก อาวุธ เครื่องแต่งกาย ไปจนถึงวัตถุเล็กๆน้อยๆ เช่นเครื่องประดับที่ทำจากทองคำและเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่แสดงให้เห็นถึงความหรูหราและความมั่งคั่งของฟาโรห์ แม้ตุตันคามุนจะครองราชย์เพียง10 ปีแต่ความมั่งคั่งที่ถูกฝังไว้พร้อมกับเขาแสดงถึงความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอียิปต์มอบให้แก่ฟาโรห์ในฐานะตัวแทนของเทพเจ้า การทำมัมมี่ในสุสานของตูตันคามุนก็เป็นส่วนที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีสนใจเป็นอย่างมาก การทำมัมมี่เป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดในการเตรียมฟาโรห์สำหรับชีวิตหลังความตาย ชาวอียิปต์เชื่อว่าการรักษาร่างกายของฟาโรห์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์จะช่วยให้วิญญาณของฟาโรห์สามารถเดินทางสู่โลกหลังความตายได้อย่างสงบ ร่างของฟาโรห์ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าลินินและรักษาด้วยสารพิเศษเพื่อป้องกันการเน่าเปื่อยซึ่งการทำมัมมี่ของตูตันคามุนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของทักษะและความพิถีพิถันในกระบวนการทำมัมมี่ของอียิปต์โบราณ นอกจากการทำมัมมี่แล้วพิธีกรรมทางศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการฝังศพยังเป็นสิ่งที่ชาวอียิปต์ให้ความสำคัญอย่างมาก คือการบูชาเทพเจ้าและการสวดมนต์เพื่อให้วิญญาณของฟาโรห์สามารถผ่านการตัดสินในโลกหลังความตายได้อย่างราบรื่น สมบัติและวัตถุที่ถูกฝังไปกับฟาโรห์ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง แต่ยังมีหน้าที่ในการช่วยให้ฟาโรห์สามารถใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ในโลกหน้า เช่นการจัดเตรียมอาหาร เครื่องแต่งกาย และเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงวัตถุมงคลและเครื่องบูชาเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมในโลกหลังความตาย การค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนยังช่วยเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองและสังคม ในช่วงที่ตุตันคามุนครองราชย์ ตุตันคามุนเป็นฟาโรห์ที่ขึ้นครองราชย์ในช่วงที่อียิปต์กำลังฟื้นตัวจากการปฏิรูปศาสนาครั้งใหญ่ โดยฟาโรห์อเคนาเตนซึ่งพยายามเปลี่ยนศาสนาอียิปต์จากการบูชาเทพเจ้าหลายองค์ไปเป็นการบูชาเทพเจ้าเพียงองค์เดียวคือเทพเอเตน แต่หลังจากการเสียชีวิตของฟาโรห์อเคนาเตนการบูชาเทพเจ้าอื่นๆถูกฟื้นฟู และการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ฟาโรห์ตุตันคามุนมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสมดุลให้กับการบูชาเทพเจ้าอียิปต์ สุสานของตูตันคามุนเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการค้นพบนี้ไม่เพียงแค่ทำให้เราเข้าใจความเชื่อ และวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณได้ดียิ่งขึ้นแต่ยังเผยให้เห็นถึงความซับซ้อนในการเตรียมการ และจัดการกับพิธีกรรมหลังความตายการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนยังคงเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโบราณคดีในศตวรรษที่ 20 และยังคงสร้างความตื่นเต้นให้ผู้คนทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน ในอารยธรรมอียิปต์โบราณความตายไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ในอีกมิติหนึ่ง ชาวอียิปต์เชื่อว่าวิญญาณจะเดินทางสู่ดินแดนอันเป็นนิรันดร์ที่ซึ่งฟาโรห์และบุคคลสำคัญดำรงอยู่อย่างสงบสุข ความเชื่อนี้หล่อหลอมพิธีกรรมอันซับซ้อนโดยเฉพาะการทำมัมมี่ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่ชีวิตหลังความตาย การรักษาสภาพร่างกายเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและพิถีพิถันต้องอาศัยความชำนาญและความรู้เฉพาะทางอย่างลึกซึ้งชาวอียิปต์โบราณพัฒนาเทคนิคการทำมัมมี่จนเชี่ยวชาญ โดยใช้ทั้งความรู้ทางกายวิภาคและสารเคมีธรรมชาติเพื่อรักษาสภาพศพให้คงอยู่ยาวนานที่สุดด้วยความเชื่อว่าวิญญาณต้องมีที่อยู่อาศัยเพื่อดำรงอยู่ในโลกหน้า ดังนั้นสุสานจึงไม่ใช่เพียงที่เก็บศพแต่เป็นบ้านหลังใหม่สำหรับผู้ล่วงลับ ภายในบรรจุสมบัติล้ำค่าข้าวของเครื่องใช้และแม้แต่อาหารเสมือนการเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางอันยาวนานและเพื่อความสะดวกสบายในชีวิตหลังความตาย ความเชื่อและพิธีกรรมเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงทัศนคติต่อความตายแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความหวังอันไม่สิ้นสุดของมนุษย์ที่จะเอาชนะข้อจำกัดของชีวิตและก้าวข้ามพรมแดนแห่งกาลเวลา หนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งที่สุดของอียิปต์โบราณคือความเชื่อและตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้า โดยเฉพาะอนูบิส เทพแห่งความตายและการทำมัมมี่ อนูบิสมีรูปร่างเป็นมนุษย์แต่มีศีรษะของสุนัขเขาได้รับการบูชาในฐานะผู้พิทักษ์สุสานและผู้นำทางวิญญาณของผู้ตายไปยังโลกหลังความตาย ในพิธีฝังศพของชาวอียิปต์จะมีการสวดมนต์และบูชาอนูบิสเพื่อให้วิญญาณของผู้ตายเดินทางไปยังโลกหลังความตายอย่างราบรื่นและปลอดภัย การทำมัมมี่ยังมีจุดประสงค์ในการเก็บรักษาร่างกายให้คงสภาพเพื่อให้วิญญาณสามารถกลับมาสู่ร่างเดิมในชีวิตหลังความตายได้ นอกจากอนูบิสแล้วยังมีโอซิริสเทพผู้ปกครองโลกหลังความตายที่เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนชีพและการเกิดใหม่ การบูชาเทพเจ้าเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญของพิธีกรรมการฝังศพและแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายที่มีต่อเนื่องในอียิปต์โบราณแม้เรื่องราวของเทพเจ้าและพิธีกรรมจะถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดแต่ยังคงมีหลายส่วนที่ลึกลับและท้าทายความเข้าใจ ซึ่งนักวิจัยยังคงพยายามถอดความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานเหล่านี้เพื่อให้เข้าใจถึงความเชื่อทางศาสนาของชาวอียิปต์ได้มากขึ้น หุบเขากษัตริย์เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความสำคัญและเต็มไปด้วยปริศนามากที่สุดในอียิปต์โบราณซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ใกล้กับเมืองลักซอร์ หุบเขานี้เป็นที่ตั้งของสุสานฟาโรห์และบุคคลสำคัญในราชวงศ์อียิปต์ซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์ที่ 18 ถึง 20 สุสานเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้ฟาโรห์และราชวงศ์ได้เดินทางสู่ชีวิตหลังความตายที่เป็นแก่นสำคัญของศาสนาและความเชื่อในอียิปต์โบราณ หนึ่งในความลับที่น่าสนใจของหุบเขากษัตริย์คือการก่อสร้างสุสานใต้ดินที่มีความซับซ้อนมาก สุสานเหล่านี้ถูกขุดลึกลงไปในเนินเขาหินเพื่อซ่อนจากสายตาของผู้บุกรุก การก่อสร้างสุสานไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้วิศวกรรมที่มีความชำนาญและทักษะในการวางแผนอย่างละเอียดเพื่อสร้างเส้นทางเข้าออกที่ซับซ้อนซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการปล้นสมบัติที่ถูกฝังอยู่ในสุสาน ไม่เพียงแค่นั้นทางเข้าสุสานมักจะถูกปิดบังไว้อย่างดีด้วยก้อนหินขนาดใหญ่หรือทางลาดชันทำให้ผู้ที่ไม่รู้ทิศทางไม่สามารถเข้าถึงสุสานได้ง่าย อย่างไรก็ตามการปล้นสุสานเป็นปัญหาสำคัญในอียิปต์โบราณ สุสานฟาโรห์และราชวงศ์หลายแห่งถูกปล้นไปตั้งแต่ยุคสมัยที่อียิปต์ยังคงรุ่งเรืองเนื่องจากสมบัติที่ถูกฝังไปกับฟาโรห์นั้นมีค่ามหาศาล ไม่ว่าจะเป็นทองคำอัญมณีและวัตถุโบราณที่มีมูลค่าทางศิลปะและศาสนา การปล้นสุสานไม่เพียงแต่เป็นการสูญเสียทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นการทำลายร่องรอยทางวัฒนธรรมที่สำคัญไปด้วย อย่างไรก็ตามสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนซึ่งถูกค้นพบในปี 1922 โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์กลับเป็นข้อยกเว้นสุสานของตุตันคามุนเป็นสุสานฟาโรห์ที่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด เมื่อถูกค้นพบสุสานนี้เต็มไปด้วยสมบัติที่ล้ำค่าซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งของฟาโรห์หนุ่มที่ครองราชย์ในช่วงสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สิ่งที่ทำให้นักวิจัยและนักโบราณคดีสงสัยคือเหตุใดสุสานของตุตันคามุนจึงรอดพ้นจากการปล้นสะดมในขณะที่สุสานของฟาโรห์องค์อื่นๆถูกปล้นไปนานก่อนหน้านั้น หนึ่งในทฤษฎีที่ถูกเสนอคือสุสานของตุตันคามุนอาจถูกฝังไว้ใต้เนินดิน และถูกลืมเลือนไปในช่วงเวลาหลายพันปีซึ่งทำให้คนในยุคนั้นไม่สามารถหาสุสานเจอหรืออาจเป็นไปได้ว่าสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนถูกซ่อนอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโดดเด่นเมื่อเทียบกับสุสานของฟาโรห์องค์อื่นๆในหุบเขา นอกจากสุสานของตุตันคามุนแล้วสุสานของฟาโรห์และราชวงศ์อื่นๆในหุบเขากษัตริย์ยังเต็มไปด้วยความลับมากมาย สุสานแต่ละแห่งมีการตกแต่งที่งดงามด้วยภาพเขียนและสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าและชีวิตหลังความตาย ภาพเหล่านี้เป็นทั้งการสอนและคำแนะนำสำหรับฟาโรห์ในการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตาย หุบเขากษัตริย์ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ฝังศพของฟาโรห์และราชวงศ์เท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้นักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาความเชื่อในชีวิตหลังความตายและวัฒนธรรมของชาวอียิปต์โบราณได้อีกด้วย สมบัติและวัตถุโบราณที่ถูกค้นพบในสุสานเหล่านี้ยังคงให้ข้อมูลใหม่ๆแก่นักวิจัยเช่นการทำมัมมี่การสร้างสุสานและวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณ แม้ว่าสุสานหลายแห่งจะถูกค้นพบแล้วแต่ยังคงมีสุสานอีกหลายแห่งที่ยังคงซ่อนอยู่ในหุบเขานี้ซึ่งนักโบราณคดียังคงค้นหาเพื่อไขความลับเพิ่มเติม ในปัจจุบันหุบเขากษัตริย์ยังคงเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญและเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวและนักวิจัยจากทั่วโลก นักวิจัยยังคงเดินหน้าสำรวจสุสานที่ยังไม่ถูกค้นพบและมีความหวังว่าจะได้ค้นพบข้อมูลใหม่ๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์โบราณได้อย่างลึกซึ้ง หุบเขากษัตริย์ยังคงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับและปริศนาที่ยังคงรอให้ถูกเปิดเผยในอนาคต ฟาโรห์อเคนาเตนได้สร้างเมืองหลวงใหม่ชื่อว่าอเคทาเตนหรือที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อเมืองอามานา เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่บูชาเทพเอเตนเทพเจ้าดวงอาทิตย์ ซึ่งฟาโรห์อเคนาเตนพยายามเปลี่ยนแปลงศาสนาอียิปต์โบราณให้บูชาเพียงเทพเจ้าองค์เดียวแต่การปฏิรูปศาสนาของเขากลับถูกต่อต้านจากผู้คนและชนชั้นปกครอง หลังจากการเสียชีวิตของฟาโรห์เคนาเตนเมืองอเคทานก็ถูกทิ้งร้างและย้ายกลับไปยังเมืองหลวงที่ทีบ นครเอ็กทาเตนเป็นหนึ่งในความลึกลับที่น่าทึ่งที่สุดของอียิปต์โบราณเนื่องจากถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วและทิ้งร้างในเวลาอันสั้น ทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับการทิ้งร้างเมืองนี้ยังคงถูกถกเถียงกันนักโบราณคดีได้ค้นพบซากของวิหารและพระราชวังที่งดงาม แต่ความสำคัญของเมืองนี้และบทบาทของในศาสนาอียิปต์ยังคงเป็นปริศนา การค้นพบเมืองนี้ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาและการเมืองในอียิปต์โบราณแต่ยังคงมีความลับเกี่ยวกับเหตุผลที่เมืองนี้ถูกทิ้งร้างและชะตากรรมของฟาโรห์อเคนาเตนที่ยังไม่ได้รับการอธิบาย ชาวอียิปต์โบราณมีความรู้ทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องของการทำมัมมี่ กระบวนการทำมัมมี่นั้นมีความซับซ้อนและใช้เวลาในการเตรียมร่างกายอย่างละเอียดชาวอียิปต์เชื่อว่าการทำมัมมี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตหลังความตายเพราะวิญญาณต้องการร่างกายที่คงสภาพเพื่อที่จะกลับมาสู่ร่างกายได้อีกครั้ง การทำมัมมี่ต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอน เช่นการนำอวัยวะภายในออกการรักษาร่างกายด้วยเกลือและการพันด้วยผ้าลินิน การศึกษามัมมี่ที่ถูกค้นพบทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์สภาพร่างกายของชาวอียิปต์โบราณและได้รู้จักโรคภัยไข้เจ็บและสภาพแวดล้อมในยุคนั้นมากขึ้น แม้ว่าการทำมัมมี่จะเป็นกระบวนการที่ถูกบันทึกไว้อย่างดีแต่ยังคงมีความลึกลับบางประการเกี่ยวกับเทคนิคที่ชาวอียิปต์โบราณใช้ ซึ่งทำให้มัมมี่คงสภาพมาเป็นเวลาหลายพันปีโดยไม่เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว การค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังคงดำเนินต่อไปเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับความสามารถทางการแพทย์ของชาวอียิปต์โบราณ หนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอียิปต์โบราณคือหนังสือแห่งความตาย ซึ่งเป็นคู่มือสำหรับวิญญาณในการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตาย หนังสือเล่มนี้ถูกบันทึกเป็นข้อความที่ถูกเขียนบนกระดาษปาปิรุสและฝังไว้ในสุสานของฟาโรห์และบุคคลสำคัญเพื่อให้วิญญาณของผู้ตายสามารถผ่านการพิพากษาและเข้าสู่โลกหลังความตายได้อย่างปลอดภัย หนังสือแห่งความตายมีรายละเอียดเกี่ยวกับพิธีกรรมและคาถาที่ใช้ในการป้องกันวิญญาณจากอันตรายในโลกหลังความตายเช่นการเผชิญหน้ากับเทพอนูบิสในการชั่งน้ำหนักหัวใจเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของวิญญาณ ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าหากวิญญาณสามารถผ่านการทดสอบนี้ได้จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปยังดินแดนแห่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์ หนังสือแห่งความตายเป็นความลับที่แสดงถึงความเชื่อและความสำคัญของชีวิตหลังความตายในวัฒนธรรมอียิปต์ แม้ว่าหนังสือเหล่านี้จะถูกค้นพบมากมายในสุสานแต่เนื้อหาและความหมายลึกซึ้งของมันยังคงเป็นปริศนาที่นักวิจัยต้องศึกษาต่อไป